เตรียมตัว กลับ
กลับ แต่ว่าก่อนกลับเขาจะพาไปแวะก่อนที่หนึ่ง
แวะที่ไหน
แวะที่สุสาน
สุสานอะไร
สุสานทหาร
อ๋อโอเค
ไป
ไปกลับกลับกลับ ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะหมวยเนาะ
ใช่เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเหรอ
ตอนนี้อิ่มมาก
อิ่มมาก
ได้เวลานอน
ดูนะครับ ตอนนี้ก็ เรามาที่สะพานข้ามแม่น้ำแควน้อยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรา เขาจอดให้เราไปไหนนะนุ๊ก
ไปสุสาน
มีเล่นน้ำด้วย
เขาจอดให้เราไปเที่ยวพวกสุสานเฉลยศึกนะครับผม มีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการเที่ยวนะครับ
อ้าวพาแม่น้ำแควนี่ ไม่เลยไม่
แควน้อยไงเหมือนเดิม
แควใหญ่
แควใหญ่แควน้อย
แควใหญ่จ้า
ไม่ได้แควน้อยวะ แควน้อย
ผ่านข้ามแม่น้ำแคว แควใหญ่อะ
อ๋อขอโทษนะครับก็สะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่นะครับผม ที่เราผ่านไปตอนไปนะแต่ว่าตอนนี้รถไฟเขา ให้เราอะมาเที่ยวที่นี่หนึ่งชั่วโมงนะนุ้งนะ ตอนนี้เขาไปไหนกันหมดอะนุ
เขาจะลงไปดูสุสานทหารเฉลยศึกอ่ะ
สุสานทหารเฉลยศึกใช่ไหมนั่งรถไปห้าบาทใช่ไหม
ใช่
เราไปดูกันนะ เขาจอดให้เราเที่ยวหนึ่งชั่วโมงนะ
ใช่
คือทางมันแบบว่า
ลูกสาวเดินนำดิ
เข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้ไปดิ
ไป
ลูกสาวไปเข้าห้องน้ำไหม
ไม่เข้าแต่ว่าเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนแม่
อ๋อเพื่อนแม่ไม่เข้าใช่ไหม
ยังไม่ปวดเลย
นี่ครับ เดี๋ยวเรานั่งสองแถวไปห้าบาทนะเห็นเขาว่าทริปเรายังไม่จบนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจบแล้วนะ โปรแกรมเขาเยอะจริงๆ
คุ้มมากขอบอก
จริงเหรอไหนทำหน้าคุ้มเลย
มาก
<laughs> ไปไหนกันตอนนี้
ไปสุสาน
สุสานอะไรเอ่ย
เฮ้ยมีตลาดด้วย
เออเราไปดูตลาดก่อนดีกว่า
อ้าว
แล้วสุสานอะไรอ่ะ
สุสานของเฉลยศึกไงที่เขาตายอ่ะ
อ๋อช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม
เคยเห็นปะล่ะ ถ้าเคยเห็นแล้วไม่ต้องไปเดินตลาดพอแล้ว
หรอ ก็อยากไปอยู่นะ มันขึ้นรถตรงไหนอ่ะ เขาบอกคนห้าบาท
ไปกันหมดแล้วมั้ง
หรอ นั่นน่ะสิ ต้องรอคนเนาะ โอ้ของกินเยอะนะตรงนี้ ยังไม่อยากกินอะไร กินอะไรอะลูก
อาโกะ
สรุปเราไม่ได้ไปนะ ร้อน รอที่นี่เดียวนะ อาโกะลูกละห้าบาทนี่
ใช่
อร่อยด้วยนะ
อร่อยด้วยครับ นี่ใครมาเที่ยวการก็แวะได้เลย
สุ่มเลยแม่
กี่เม็ด
สิบเมตร
อืม
แถมหนึ่งเมตรห้าเมตร
ดีมาก
ต่อไปหนูต้องบอกว่าเม็ดละห้าบาท
<laughs> นะครับผม บรรยากาศนะ เดี๋ยวเราก็เดินกินของตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รอนั่งเล่นสักชั่วโมงแล้วรถไฟออก เราก็ กลับบ้านนะครับผม
เออไม่ต้องเข้านะ
ตอนนี้เราไปไหนกัน
หาที่นั่งรอ
ตอนแรกเราว่าจะไปไหน
ว่าจะไปดูสุสานไปไม่ทัน
ตกรถเหรอ
ตกรถ
<laughs> เหมือนเข้าห้องน้ำอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆมาก็
ต้องรีบไปขึ้นรถเลย
ต้องรีบไปขึ้นนะ
เพราะว่าถ้าไม่ไปขึ้นรถก็ตกรถแบบนี้
ใช่เพราะว่าเขาจะแชร์ค่ารถกันเนาะ
ใช่
ถ้าเราไปแบบน้อยๆเขาก็จะคิดเที่ยวร้อยห้าสิบอะไรพวกเนี้ย
ใช่
ใช่ไหม เพราะเราต้องเข้าใจด้วยนะว่าน้ำมันเขาก็เสียน้ำมันเนาะ แต่ถ้าลงรถปุ๊บไปเลยก็โอเคเนาะ
ใช่ นั่งกันเถอะ
ไปอันที่นั่ง ตอนนี้ก็ได้เวลากลับหรือยัง
เตรียมตัวกลับทีนี้เรากลับยาวถึงหัวลำโพงเลย
ใช่ไป
ไป
เดินกัน เพราะว่ารถจะออกห้าโมง ตอนนี้สี่โมงห้าสิบ
ห้าโมงตรง
นะครับ
นะจ๊ะ
ได้เวลาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เหมือนได้ออกกำลังกายเลยทั้งวันเลย
สบายสบาย
เดินทั้งวัน ฟิตปึงปัง
ปังปังปัง
นุกทำอะไร
ดูเฟรส
กลับบ้านแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้ว
ลูกสาวอะ
ดู TikTok
เล่น TikTok กลับบ้านเหมือนกัน โอเค ฝนตกอะหมวย ทำไงอะ
ไม่ทำไง
ไม่โดนเลย
โอ้ฝนตก ชิลไปเลยนะ
เชียร์เชียร์ ทุกคนเคยเห็นฝนหรือเปล่า
ฮะ
เคยเห็นฝนไหม
ไม่เคยเลย ตลก ฝนหยุดยางลูกสาว
ยังไม่หยุดแรงมากตอนนี้หัวเปียกแล้ว
แรงมากเลยเหรอ <laughs> แล้วหัวโผล่ไปทำไม
เอ๊ะ
ฮะ ฮะแต่ใกล้ถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย เริ่มมืดแล้วหกโมงแล้ว
ยัง
เราถึงกรุงเทพทุ่มนึงไง
ทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆประมาณนี้ตามในใบ
ใช่ หัวเปียกหมดเลยโอ้โหดูนี่ครับแผ่นกล้องให้เพื่อนๆดูหน่อย ไงฝนตกช่ำ ช่ำ ช่ำไหม แล้วหัวเข้าไปได้ยัง <laughs> หัวเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็ฝนช่ำๆเลยนะครับดู
แรงมาก
แรงมากตอนนี้กี่โมงแล้วลูก
หกโมงสิบ
หกโมงสิบแล้วนะ เราถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้ววะ
ศาลายาแล้ว
เฮ้ยนครปฐมนี่
นครปฐม
โอ้
มั่ว
ไอ้มั่วนครปฐม
อ้าวเมื่อกี้นครปฐ
นี่ไงนครปฐมเนี่ยที่เราลงไปเดินเมื่อเช้าไงจำไม่ได้เหรอ
ม อันนี้ไม่ใช่ศาลายาหรอ
เดี๋ยวจะเหนียวให้ ดูครับฝนตกหนักมากเลยนะ นี่ครับนครปฐมเห็นไหมพ่อบอกแล้ว เห็นไหมพ่อบอกแล้วไม่เชื่อ
เมื่อไหร่จะถึงศาลายา
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ใช่เหรอ
ประมาณเนี้ย เดินทางต่อครับเพื่อนๆ
กลับมา
เพราะว่าเราจะเดินไปอยากถึงบ้านเลย แต่ตอนเวลาไปเรา
เป็นไงบ้างลูกสาว ถึงแล้วเฮ้ ถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัย
ถึงหัวลำโพงแล้ว
มันก็กลับบ้านดีกว่าไหม
ไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้หน่อยนะคะว่าใครที่อยากจะไปเที่ยวทริปสั้นๆนะคะ
ก็ฝากไว้หน่อยไหม
กรุงเทพ กาญจนบุรีนะคะน้ำตกเนาะน้ำตกก็สามารถตีตั๋วได้ไปกับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองแวะตลอดทาง
ใช่ ใช่ครับเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยนี่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย